รีวิวกล้องติดรถยนต์ฉบับคลิปเดียวจบ ยี่ห้อ Hikvision D1 Pro เราจะมาทำการ unbox กันนะครับทุกๆคน เมื่อแกะกล่องออกมาดูสินค้า จะเจอ memory card ที่ผมสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก่อนแกะสินค้าเราตรวจดูสภาพสินค้าก่อนนะครับ ว่าเสียหายหรือเปล่า เราจะได้ส่งเคลมได้นะครับ โอเค สภาพสินค้าเราสมบูรณ์แบบนะครับ เราทำการแกะซีลออกเลยนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาจะพบเจอตัวสินค้าและอุปกรณ์ accessory พร้อมกับคู่มือที่ให้มานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทยอยแกะทีละชิ้นนะครับ มีของแค่นี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ได้มาเป็นสาย power ยู เอส บี ห้า pin นะครับ ชิ้นที่สอง ยู เอส บี C power นะครับผม ชิ้นที่สามเป็นตัวพระเอกของเราคือกล้อง Hikvision D วัน Pro Dashcam นะครับ พร้อมกับกาว สาม เอ็ม นะครับ ที่ยึดติดหนาแน่นมากนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือฟิล์มสุญญากาศที่เขาให้ติดมา สอง ชิ้นนะครับผม เอาไว้ติดกับกระจกรถยนต์ในตอนติดตั้งนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการติดตั้งอุปกรณ์กับรถของเรานะครับผม นี่คือ memory ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่ผมสั่งมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ฟิล์มสุญญากาศ สอง ชิ้น แล้วก็สาย power นะครับ ที่สำหรับเลี้ยงกระแสไฟให้กับกล้อง แล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่เสียบที่ชาร์จไปนะครับผม อ่า อันนี้เราจะมาถึงตัวพระเอกของเรานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะซีลออกนะครับ ตัวกล้องจะมีรูรีเซ็ตนะครับ เอาไว้สำหรับรีเซ็ตการตั้งค่านะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผม ก็จะมีรูสำหรับไมโครโฟนเอาไว้เก็บเสียงนะครับ พร้อมกับกาว สาม เอ็ม ที่ติดอย่างหนาแน่นนะครับ มั่นใจว่าติดแล้วไม่หลุดง่ายๆ ปุ่มรีเซ็ตเอาไว้ตั้งค่าคืนค่าโรงงาน ด้านหลังจะมีรูไมโครโฟน ไว้สำหรับบันทึกเสียงภายในห้องโดยสารได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันตรงช่องเสียบ เอส ดี card หรือ Memory card เสียบเข้าไปนะครับผม แล้วก็จะมีช่องสำหรับไฟเลี้ยง power จากที่จุดบุหรี่นะครับผม ให้ทุกคนมองรูอยู่ใกล้กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่ Memory card นะครับผม เพื่อที่จะใช้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับผม การติดตั้งกล้องก็ง่ายมากด้วยตัวติดตั้งแบบสุญญากาศที่สามารถติดกับกระจกหน้าได้อย่างมั่นคง และมีสายชาร์จที่ยาวเพียงพอในการติดตั้ง
ในรถยนต์ทุกขนาด
นอกจากนี้ Hikvision D วัน Pro ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟน ที่สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพื่อดูภาพและวิดีโอได้ทันที สรุปแล้ว Hikvision D วัน Pro เป็นกล้องติดรถยนต์ที่มีคุณสมบัติครบครัน ทั้งในเรื่องของคุณภาพ และความสะดวกในการใช้งาน และฟังก์ชันพิเศษต่างๆ ที่ช่วยให้คุณปลอดภัยมั่นใจในทุกการเดินทาง นี่คือ Memory Card ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ที่ผมทำการใส่เข้าไปในตัวกล้อง วิธีการใส่ใส่ให้มีกดเข้าล็อกนะครับ จะมีเสียงดังแก๊กนะครับผม แสดงว่าวิดีโอที่เราทำการอัดจะถูกบันทึกลงใน Memory Card นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำการใส่สาย power เพื่อให้ไฟจากที่จุดบุหรี่ในรถนะครับ ไปเลี้ยงกับตัวกล้องนะครับ กล้องจะทำงานนะครับ การติดตั้งกล้องรุ่นนี้สามารถทำคนเดียวได้ไม่ยุ่งยากง่ายดาย ทำการเก็บสายไฟเดินสายไฟให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะได้ไม่เกะกะ โดยเดินตามบริเวณขอบของประตู สามารถทำเองได้ ขั้นตอนการติดตั้งแอป Hikvision นะครับผมกับมือถือของทุกๆท่าน ให้ทำตามที่ผมทำในดังหน้าจอเลยนะครับผม ข้อดีของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับผมกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตทำให้สามารถดูภาพสดหรือบันทึกวิดีโอได้ทันที ทำการถ่ายโอนข้อมูลแบบไร้สาย สามารถดาวน์โหลดและจัดการวิดีโอจากกล้องไปยังอุปกรณ์มือถือได้โดยตรงผ่าน Wi-Fi ทำให้ไม่ต้องถอดการ์ดหน่วยความจำ สามารถควบคุมระยะไกลได้และอัปเดตเฟิร์มแวร์ เพื่อเข้าถึงฟังก์ชันใหม่ๆของกล้องตัวนี้อีก สามารถแชร์วิดีโอหรือภาพนิ่งผ่านโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันส่งข้อความได้ทันที ฟีเจอร์เด็ดของตัวนี้มีการส่งการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันเมื่อมีการชนหรือการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ตอนนี้กล้องได้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย ยังมีความมืดมัวเพราะผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มด้านหน้าออกนะครับ เมื่อแกะฟิล์มออกนะครับ จะเห็นความสว่างและสดนะครับผมของกล้องนะครับ มุมกว้างที่สามารถเก็บได้ดีนะครับผม ตัวกล้องจะมีความสามารถในการอัดเสียงและบันทึกเสียงภายในรถพร้อมกับวิดีโอ เพื่อให้มีรายละเอียดครบถ้วนในการวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ เมื่อติดตั้งกล้องเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพจริงจากกล้องตัวนี้นะครับ นี่คือภาพจริงจากกล้อง Hikvision D วัน Pro นะครับผม มีสภาพด้านบนเป็นครึ้มฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศปิด ส่วนภาพด้านล่างเป็นการบันทึกกล้องในช่วงเวลา ห้าหก โมงนะครับ ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะครับผม จะได้สภาพนี้นะครับผม กล้องตัวนี้มีฟีเจอร์การบันทึกวิดีโอแบบ Loop Recording ช่วยให้การบันทึกวิดีโอเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อหน่วยความจำเต็มนะครับผม ระบบจะลบไฟล์เก่าและบันทึกไฟล์ใหม่แทน ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องหน่วยความจำเต็มนะครับ ตัวอย่างที่สองคือสภาพตอนกลางคืนที่ผมวิ่งในเส้นทางสองข้างทางเป็นป่านะครับผม และกลางวันนะครับผม ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ยังแดดยังออกไม่จัดนะครับ สุดท้ายกล้อง Hikvision ดี วัน Pro ยังสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้เราสามารถบันทึกวิดีโอภายในรถยนต์ได้อย่างทุกมุม โดยรวมแล้ว Hikvision ดี วัน Pro ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ สำหรับคนที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์คุณภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า สนใจสามารถดูในตะกร้าได้นะครับ